สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอกรณีศึกษา SWOT และกรณีศึกษา Strategic Management ค่ะ ค่ะ SWOT Analysis นะคะ สามารถใช้เพื่อทำความเข้าใจภาพรวมขององค์กรได้ โดยเป็นการวิเคราะห์ในส่วนของปัจจัยภายในองค์กร คือการวิเคราะห์ในส่วนของจุดแข็ง จุดอ่อน และปัจจัยภายนอกองค์กร คือการวิเคราะห์ในส่วนของโอกาสและอุปสรรค นอกจาก SWOT Analysis ที่สามารถวิเคราะห์ภาพรวมองค์กรแล้ว เป็นการวิเคราะห์ปัจจัยของสถานการณ์ร่วมกับการวิเคราะห์ดังนี้ค่ะ การวิเคราะห์ปัจจัยภายในนะคะ สามารถวิเคราะห์ควบคู่ไปกับการวิเคราะห์ เจ็ด เอส และสายโซ่แห่งคุณค่า ส่วนการวิเคราะห์ปัจจัยภายนอกสามารถวิเคราะห์ควบคู่ไปกับการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกทั่วไปและ ห้า พลังในการแข่งขันค่ะ
สายโซ่แห่งคุณค่าหรือว่า value chain นะคะ เป็นห่วงโซ่ที่ทำให้เข้าใจถึงกระบวนการทำงานทั้งหมดขององค์กรในแต่ละหน่วยงานนะคะ ตั้งแต่การนำวัตถุดิบเข้าจนได้ออกมาเป็นสินค้าสำเร็จรูป ซึ่งจะประกอบไปด้วย หนึ่ง inbound logistics กิจกรรมโลจิสติกขาเข้า สอง operation กิจกรรมการดำเนินงานและการผลิต สาม outbound logistics กิจกรรมโลจิสติกขาออก สี่ marketing and sales กิจกรรมการตลาดและการขาย ห้า service การบริการหลังการขายค่ะ ห้า พลังในการแข่งขันหรือว่า Five Force นะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์สภาวะการแข่งขันโดยใช้ Five Force Analysis คือ ห้า แรงกดดันที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจ ซึ่งประกอบด้วยดังนี้ หนึ่ง อำนาจต่อรองจากลูกค้า สอง อำนาจต่อรองจากซัพพลายเออร์ สาม การเข้ามาของผู้ประกอบการใหม่ สี่ การคุกคามจากสินค้าทดแทน และ ห้า การแข่งขันของผู้ที่อยู่ในตลาดเดิม ซึ่งการสร้างมูลค่าและการปรับปรุงประสิทธิภาพจะทำให้บริษัทมีกำไรที่เพิ่มขึ้นและได้การได้เปรียบนะคะ และการวิเคราะห์ value chain นะคะ ก็ยังทำให้สามารถได้รู้ถึงการทำงานของคู่แข่งได้อีกด้วยค่ะ
ผลการวิเคราะห์ value chain นะคะ อย่างแรกคือ Cost Leadership ค่ะ เป็นกลยุทธ์ในการเป็นผู้นำทางด้านต้นทุน โดยเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับกิจกรรมต่างๆ และเน้นการลดต้นทุนเป็นหลักค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือ differentiation เป็นกลยุทธ์ในการทำให้ธุรกิจเกิดความแตกต่างค่ะ โดยการพัฒนาและสร้างคุณค่า โดยเน้นการทำให้สินค้าหรือบริการนะคะ ออกมาให้เกิดความแตกต่างค่ะ โดยวิธีการสร้างกำไรนะคะ คืออย่างแรกเลยคือต้องสร้างเงื่อนไขใหม่ๆค่ะ เช่นส่วนลดหรือโปรโมชั่นนะคะ อย่างที่สองก็คือทำให้เร็วและดีกว่าคู่แข่งรายอื่นทางการตลาดค่ะ และอย่างที่สามนะคะทำการปรับปรุงหรือพัฒนาในสิ่งที่คนอื่นทำไม่สำเร็จค่ะ และสร้างชื่อเสียงให้กับสินค้าค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือทำการสร้างคุณค่าให้กับสินค้าค่ะทำให้ลูกค้านะคะ รู้สึกคุ้มค่ากับราคาที่ได้จ่ายไปค่ะ
PEST Analysis หรือ PESTEL PESTEL PEST Line Steeple and Slab เนี่ย เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ภาพรวมของสภาพแวดล้อมในพื้นที่ที่จะเข้าไปดำเนินธุรกิจ และเป็นแนวคิดเกี่ยวกับโอกาสและภัยคุกคามที่อยู่ในพื้นที่ธุรกิจใหม่ ที่ต้องมีการทำความเข้าใจต้องวางแผนเพื่อหาประโยชน์จากโอกาสและภัยคุกคามด้วย การวิเคราะห์ PEST Analysis ทำให้มั่นใจถึงการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจ โดยใช้ข้อมูลเพื่อหาประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงว่าจะส่งผลต่อธุรกิจอย่างไรค่ะ เครื่องมือ PEST Analysis เพื่อใช้วิเคราะห์ปัจจัยโอกาสและภัยคุกคาม หนึ่ง P Political การเมืองประกอบไปด้วยความมั่นคงของรัฐบาล ระบบการดำเนินงานของราชการเป็นต้น สอง E Economic เศรษฐกิจประกอบไปด้วยการขยายตัวทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยเป็นต้น สาม S Social สังคมประกอบไปด้วยอัตราการเติบโตของประชากร แรงงานในตลาดแรงงานเป็นต้น และ สี่ T เทคโนโลยี เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมประกอบไปด้วยผลกระทบของเทคโนโลยีใหม่ๆ การวิจัยและพัฒนา
กรณีศึกษา Strategic Management ลักษณะของธุรกิจองค์กร และรูปแบบสินค้าและบริการ ชื่อองค์กร บริษัทซาบีน่า จำกัดมหาชน ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สิบสอง ถนนอรุณอมรินทร์ แขวงอรุณอมรินทร์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ลักษณะของธุรกิจองค์กร เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายชุดชั้นในสตรี ทุกระดับทุกอายุและทุกระดับราคา โครงสร้างการถือหุ้นของบริษัทซาบีน่า จำกัดมหาชน และบริษัท ย่อยณวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าห้าสาม โดยมีคุณวิโรจน์ ธนารงกร ถือหุ้น เจ็ดสิบสี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และผู้ถือหุ้นอื่นๆ ถือหุ้น ยี่สิบห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมกันจะได้สองบริษัท คือบริษัทซาบีน่า จำกัดมหาชน และบริษัท ซาบีน่าฟาอีฟจำกัด รวม รวมแล้วจะมีหุ้นทั้งหมด เก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ กรณีศึกษา Strategic Management บริษัทซาบีน่า จำกัดมหาชน หรือเดิมชื่อบริษัท เจ แอนด์ ดี Apparel จำกัดมหาชน ก่อตั้งเมื่อ สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าสามแปด โดยทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาท แบ่งเป็นหุ้นสามัญ หนึ่งพัน หุ้น มูลค่าที่ตราหุ้นไว้หุ้นละ หนึ่งพัน บาท นอกจากนี้ในปี สองห้าห้าสี่ ทางบริษัทยังได้ย้ายกำลังการผลิตไปยังโรงงานย่อย สอง โรงงานด้วยกัน คือ โรงงานลำปลายมาศซึ่งอยู่ในศูนย์พัฒนาแบบผสมผสานลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ และโรงงานนางรองซึ่งอยู่ในศูนย์ผสมผสานนางรองจังหวัด สามบุรีรัมย์ ซึ่งทั้งสองโรงงานจะสามารถเคลื่อนย้ายเครื่องจักรได้ สองร้อย เครื่องจักรต่อโรงงาน และมีพนักงานได้ถึง สองร้อย คนในการเย็บต่อโรงงาน และมีกำลังการผลิตเต็มอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ชิ้นต่อโรงงาน โดยคาดว่าสามารถจะผลิตได้เต็มกำลังในเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าสี่ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทดังนี้ คือ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตและจำหน่ายภายใต้เครื่องหมายการค้าโดยบริษัทย่อยนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะคะ คือ หนึ่ง ประเภทชุดชั้นในจะออกแบบมาเพื่อเสริมบุคลิกภาพและความมั่นใจให้กับผู้สวมใส่ค่ะ สอง ประเภทกางเกงในนะคะ ก็จะผลิตมาให้เข้ากับชุดชั้นในค่ะ และ สาม ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ อย่างเช่นสเตย์ สเตย์ชุด สายแบนและชุดเสริมทรงค่ะ ต่อไปประเภทที่สองนะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตภายใต้เครื่องหมายการค้าของลูกค้า ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายในต่างประเทศนะคะ โดยบริษัทจะมีการผลิตและจำหน่ายสินค้า โอ อี เอ็ม ตามลักษณะที่ลูกค้าต้องการค่ะ โดยคิดเป็นร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของปริมาณสินค้า โอ อี เอ็ม ทั้งหมดในปัจจุบันค่ะ ก็จะมีการทำงานใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ โดยผู้ออกแบบของลูกค้าเนี่ยก็จะเดินทางมาร่วมออกแบบกับผู้ออกแบบของบริษัทค่ะ มีการแนะแนว เอ่อ มีการแนะแนวและแนะนำเทรนด์ต่างๆ สีนะคะ แล้วก็ mood and tone ของเอ่อแต่ละฤดูกาลนะคะ แล้วก็เริ่มพัฒนาเป็นตัวสินค้าค่ะ
กลุ่มลูกค้าหลักและส่วนแบ่งตลาดขององค์กร กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย บริษัทได้แบ่งกลุ่มลูกค้าเป้าหมายตามวัย และประเภทซึ่งมีพฤติกรรมการเลือกซื้อสินค้าที่แตกต่างกันดังนี้ กลุ่มลูกค้าวัยเด็กและวัยรุ่น กลุ่มลูกค้าทั้งสองวัยนี้เป็นฐานลูกค้าหลักของบริษัท เนื่องจากบริษัทผลิตสินค้าที่ตรงกับความต้องการของลูกค้ากลุ่มนี้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในเรื่องดีไซน์สีสัน กลุ่มลูกค้าวัยผู้ใหญ่มีพฤติกรรมการเลือกซื้อชุดชั้นในโดยเน้นฟังก์ชันในการใช้งานที่เหมาะสมกับสรีระเป็นหลัก การวิเคราะห์ เอส ที พี Segment การแบ่งส่วนตลาด ลักษณะทางด้านประชากร สัดส่วนของประชากรในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีประชากรเพศหญิงใกล้เคียงกับเพศชาย กล่าวคือมีประชากรเพศหญิงประมาณ สามสิบสองจุดสอง ล้านคน คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ห้าสิบจุดเจ็ดสี่ ของประชากรทั้งหมดของประเทศไทย ด้วยกัน สี่ กลุ่มประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มเด็กอายุ หกถึงสิบห้า ปี สอง กลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบหกถึงยี่สิบสอง ปี สาม กลุ่มวัยสาวอายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า ปี และ สี่ กลุ่มวัยสาวใหญ่อายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ทำไมถึงเลือกนำเสนอบทนี้นะคะ ก็เพราะว่าบทนี้เนี่ยมีการเรียนรู้ถึงเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของธุรกิจนะคะ ที่นอกเหนือจาก SWOT Analysis ก็คือการใช้ เซเว่น เอส Framework Value Chain P E S Analysis แล้วก็ Five Force Model ค่ะ ซึ่งก็ทำให้เราสามารถนำผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมาสร้างกลยุทธ์ในการดำเนินงานค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีกรณีศึกษาที่ได้นำการจัดการกลยุทธ์มาใช้ ซึ่งทำให้เราสามารถนำบทเรียนนี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริงค่ะ สิ่งที่ได้รับจากการศึกษาครั้งนี้นะคะ คือ หนึ่ง ได้เรียนรู้ถึงเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กร เพื่อนำไปสร้างกลยุทธ์นั่นเองค่ะ สอง นะคะทำให้รู้ถึงประสิทธิภาพขององค์กรว่ามีลักษณะอย่างไร ตามการวิเคราะห์ของ เซเว่น เอส นะคะ สาม เข้าใจในระบบการทำงานขององค์กรมากขึ้น และในแต่ละหน่วยงานขององค์กรด้วยค่ะ สี่ สามารถวิเคราะห์สภาวะการแข่งขันภายใต้แรงกดดันนะคะ ห้า สามารถสร้างคุณค่าและปรับปรุงประสิทธิภาพ เพื่อเพิ่มกำไรและเพิ่มความได้เปรียบในการแข่งขันค่ะ และ หก นะคะ สามารถวางแผนเพื่อหาประโยชน์จากโอกาสและภัยคุกคามได้ค่ะ การทำงานเป็นกลุ่ม กลุ่มของเราเนี่ยมีการใช้แอปพลิเคชัน Messenger ในการคุยงานกลุ่มนะคะ โดยจะมีการแจกแจงงานตามจำนวนสมาชิกในกลุ่ม แล้วก็จะให้เพื่อนๆเลือกว่าจะทำงานส่วนไหนตามสิ่งที่ตัวเองถนัดเลยค่ะ แล้วก็จะมีกรอบเวลาการส่งงานตามความเหมาะสมนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆแยกย้ายไปทำงานกันเรียบร้อยแล้ว ก็จะส่งเข้ามาในกลุ่ม แล้วก็ทำการรวบรวมออกมาเป็นชิ้นงานนะคะ แล้วก็ส่งกลับเข้าไปในกลุ่มอีกทีนึงค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆและสมาชิกทุกคนนะคะทำการตรวจสอบดูว่ามีตรงไหนผิดพลาดและต้องแก้ไขไหม เมื่อทำการแก้ไขออกเป็นชิ้นงานแล้ว เราก็จะทำการส่งอาจารย์เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ